กับการ ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้สภาวะดีๆได้ประโยชน์กับตัวเองมากเลยค่ะ ฟังจาก ทุกท่านที่มาส่งก็ทำให้เห็นถึงตัวเองในอดีตแล้วก็ คิดว่าอันไหนที่จะต้องเพิ่มก็ต้องรีบเพิ่มค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้โอกาสค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่โสภาเช่นกันค่ะเชิญกิ่งแก้วค่ะ
ค่ะก็ เป็นอีกวันดีๆนะคะที่ ได้มารับฟังการบ้านของพี่น้องนะคะก็เต็มไปด้วยความสุขค่ะแล้วก็มีแรงเขาเรียกว่าอะไรมีแรงผลักดันนะคะแล้วก็มีแรงนำนะคะ สู่การทำกสิกรรมอย่างดียิ่งนะคะก็จะภาคเพียรเดินด้วยกันไปค่ะด้วยความผาสุกค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนากับกิ่งแก้วค่ะเชิญประภัสสรค่ะ
แล้วว่าท่านอาจารย์ จะบอกว่าวันนี้กุ้งรู้สึกชอบมากเลยค่ะตอนไปเยี่ยมสวนของ ห้าบ้านเลยนะคะวันนี้พอไปเห็นแต่ละบ้านรู้สึกว่า เดิมเราเคยไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะไปดูต้นไม้ไปดูอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เยอะเท่าบ้านพี่แดงเลยค่ะ พอเห็น ผลไม้พืชผักของพี่แดงเนี่ยรู้สึกเหมือนน้ำลายตัวเองนี่ไหลขึ้นมาทันทีเลยค่ะมันดูสดมากๆอย่างลูกท้อเนี่ยสดมากๆคือไม่เคยเห็นลูกท้อที่สดขนาดนี้เลยนะคะแล้วในปริมาณที่แบบเยอะมากๆอะค่ะ แล้วก็ได้เห็นข้อหนึ่งว่าเป็นข้อดีมากๆคือที่เรามาพูดคุยกันตอนนี้มันก็เหมือนกับที่น้องมาเล่าสู่กันฟังอะค่ะ จะเห็นได้ว่ามี คุณแม่เนี่ยลูกติดโควิด4ท่าน พอท้ายที่สุดอะนอกจากเรามาส่งการบ้านแล้วเราก็มาถามพี่น้องว่าเราจะทำยังไงถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับโควิดแต่พอเราเจอสถานการณ์จริงๆอะตอนนั้นนะบางทีเราก็คิดอะไรไม่ออกอะค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่จะทำให้เราอะทำให้รู้สึกว่ามันยังมีใครอยู่คนหนึ่งที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับเราได้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีพี่น้องมาส่งการบ้านทั้งหมด 29 ท่านนะคะ ก็จะมี 6 ท่านใน 29 อะค่ะเป็นท่านที่มาส่งเมื่อวานนี้ค่ะ รวมแล้วตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะมีพี่น้องมาส่งการบ้านทั้งหมด 61 ท่านนะคะ ค่ะแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาส่งการบ้านเพราะว่าทุกครั้งที่ท่านมาส่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับทุกคนที่มาได้ฟังอะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะคะ อาจารย์หมอเขียวเองก็นำพา เรื่องใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุคือเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ วิธีการใหม่นะคะ แปลงเปลี่ยนชื่อทุกวันนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ลงตัวนะคะ แต่วิธีการเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ส่วนเรื่องของนามธรรมเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ต้นปีมานะคะ โดยเฉพาะวันที่เมื่อวานกับเมื่อวานก่อนนะคะสองการเทศ <laughs> สองการเทศซึ่งอยากให้ลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะคะ เซฟเก็บไว้ค่ะ แล้วฟังซ้ำๆนะคะ <laughs> เป็น อาจารย์ก็พูดเองเลยนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่พูดสภาวะธรรมที่ละเอียดมากๆนะคะ ไปจนจบเลยนะคะ ว่าสิ้นเกลี้ยงเป็นอย่างไรนะคะ ก็ ฝากไว้ค่ะ และช่องทางของการส่งการบ้านนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของรูปธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกสิกรรมไร้สารพิษ หรือการพัฒนาทางจิตวิญญาณค่ะ ที่ทุกคนนะคะ จะมาเติมพลังซึ่งกันและกันค่ะ พรุ่งนี้และมะรืนนี้เรายังพบกันอยู่นะคะ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ ก็ยินดีค่ะ ส่งแล้วก็มาฟังมาส่งใหม่ได้ค่ะ ก็ยังยินดีรับฟังอยู่ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะพี่น้องที่รับการบ้านเรามีความยินดีที่ได้ฟังเรื่องดีๆจากพี่น้องนะคะแล้วก็พี่น้องที่ร่วมกัน อยู่ในห้องนี้นะคะไม่ว่าจะได้เป็นผู้ส่งการบ้านหรือว่าเป็นผู้ที่รับฟังนะคะเราอยู่ร่วมกันประมาณ90กว่าท่านนะคะอยู่90บวกนี่แหละค่ะอยู่ระหว่างนี้นะคะที่อยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เช้านะคะถึงเวลานี้ค่ะเราก็เก็บประโยชน์ร่วมกันนะคะเป็นการที่เราได้มาแบ่งปันสิ่งที่ดีๆต่อกันการเรียนรู้จากอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนนะคะสิ่งที่เรานำผล มาแบ่งปันกันในวันนี้น่ะคือการบูชาครูอีกวิธีการหนึ่งนะคะพวกเราได้ปฏิบัติบูชาแล้วก็นำผลของการปฏิบัตินั้นมาแสดงผลโดยการที่เราแสดงทั้งในรูปและก็นามนะคะตอนนี้น่ะพวกเราส่งการบ้านกันก็จะเห็นการเปลี่ยนไปทั้ง รูปและนามไปพร้อมๆกันค่ะค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรายการค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ